ซิลิโคนอันเก่าของเพลงนะคะ มีอายุ 12 ปีค่ะ อันใหม่คือพุ่งมากให้ดูด้านข้าง ปังมากนะคะ อันนี้คือเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ
มาลุ้นด้วยกันนะคะ ใกล้แล้วค่ะ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ก็เหตุผลที่วันนี้มาแก้จมูกนะคะ คือเบื่อหน้าเดิมค่ะ ซีรีส์นี้คือ 12 ปีมาแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเราควรจะเปลี่ยนได้แล้วเถอะ <laughs> เปลี่ยนเถอะ คือจริงๆอะถ้ามองดีๆนะคะ จมูกมันจะแบบมีความเอียงไปทางขวานิดนึง คือก่อนที่จะมาเนี่ยก็คือไป search อากูอ่านรีวิวเยอะมากนะคะ แล้วก็มั่นใจฝีมืออาจารย์หมอที่นี่นะคะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทรงที่นี่เนี่ยเป็นทรงที่เราอยากได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือจมูกใหม่นะคะ และก็นี่ค่ะซิลิโคนอันเก่าของเพลงนะคะ มีอายุ 12 ปีค่ะ อันใหม่คือพุ่งมากให้ดูด้านข้าง ปังมากนะคะ อันนี้คือเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่คือทำโดยอาจารย์หมอพีทนะคะ มั่นใจอาจารย์หมอค่ะ
เอาเลยนะ หนึ่ง สอง เฮ้ย ไม่ซ้ำเลยปลาย slope นะคะ เป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเฮ้ยจมูกสวยมากเลยอ่ะ ดีเลิศ
And I'm so sick of pain. But it's hard to quit with you.